สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแข่งขันนัดที่สองเสร็จสิ้นไปนะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัชคาโตโปลาเสมอกับโอลิมเปียกอส สองประตูต่อสอง อาริสลีมาซอน ชนะกลาสโกเรนเจอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เอ อี เค เอเทนเสมอกับอาแจ็กซ์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรอัลเบติสเปิดบ้านเฉือนชนะสปาร์ตาปราก สองประตูต่อหนึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอนแพ้อตาลันตา หนึ่งประตูต่อสอง รากูฟเซนสโตโควาแพ้สตวมกราส ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไฟบวกแพ้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสอง และมาร์เซยเปิดบ้านเสมอไบรตัน สองประตูต่อสอง ไปดูผลของคืนวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สลาเวียปรากถล่มเชอริฟไป หก ประตูต่อศูนย์ ฮักเคนแพ้คาราบัก ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง โรม่าชนะเซอร์เวส สี่ ประตูต่อศูนย์ บียาเรอัลเฉือนชนะแรนส์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตูลูสชนะ แอล เอ เอส เค ลินส์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในขณะที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะยูนิยงแซงกิลูส สอง ประตูต่อศูนย์ มัคคาบี้ไฮฟาเสมอพานาติไนกอส ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และโมเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่น หนึ่ง ประตูต่อสอง จากนั้นไปอัปเดตตารางคะแนนยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กันนะคะในกลุ่ม A ค่ะ เวสต์แฮมนำมาเป็นจ่าฝูงจากการชนะรวด สอง นัดมี หก แต้มนะคะ อันดับ สอง ไฟบวก สาม แต้ม อันดับ สาม โอลิมเปียกอส หนึ่ง แต้ม และอันดับ สี่ บัชคาโตโปลามีอยู่ หนึ่ง แต้ม ในขณะที่ในกลุ่ม B ค่ะ เอ อี เค เอเทน นำมาเป็นจ่าฝูงจากการที่มีอยู่ สี่ แต้มนะคะ อันดับ สอง โอลิมปิกมาร์เซยมีอยู่ สอง แต้ม อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อันดับ สาม มี สอง แต้ม ไบรตัน อันดับที่ สี่ มี หนึ่ง แต้มค่ะ กลุ่ม C อลิสรีมาซอน อันดับที่ หนึ่ง สปาร์ตาปราก อันดับ สอง กลาสโกเรนเจอร์ อันดับ สาม และเรอัลเบติส อันดับที่ สี่ มี สาม แต้มเท่ากัน แตกต่างกันตรงที่ประตูได้เสียนะคะ ในกลุ่ม D ค่ะ อตาลันตานำมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง นะคะ จากการชนะ สอง นัดรวดมี หก แต้ม อันดับ สอง สปอร์ติ้งลิสบอน สาม แต้ม อันดับ สาม สวมกราส สาม แต้ม และอันดับที่ สี่ รากูฟเซนสโตโควาค่ะ ยังไม่มีแต้ม ในกลุ่ม E นะคะ ลิเวอร์พูลชนะรวด สอง นัดนำมาเป็นจ่าฝูงจากการที่มีอยู่ หก แต้มค่ะ ตูลูสอันดับที่ สอง นะคะ มีอยู่ สี่ แต้ม ส่วนอันดับที่ สาม เป็นทางด้านของยูนิยงแซงกิลูสค่ะ ซึ่งมีอยู่ หนึ่ง แต้ม ส่วนอันดับที่ สี่ แอล เอ เอส เค ลินส์ ยังไม่มีแต้ม จากนั้นไปดูกันที่กลุ่ม F นะคะ พานาติไนกอสนำมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ค่ะ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะคะ มีอยู่ สี่ แต้ม อันดับที่ สอง แรนส์มี สาม แต้ม เท่ากันกับ บียาร์เรอัล อันดับที่ สาม นะคะ ส่วนอันดับที่ สี่ มัคคาบี้ไฮฟา มี หนึ่ง แต้ม กลุ่ม G ค่ะ สลาเวียปรากนำมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง นะคะ มีอยู่ หก แต้ม อันดับ สอง โรม่า หก แต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียสลาเวียปรากดีกว่า อันดับ สาม เซอร์เวตค่ะ และอันดับ สี่ เชอริฟยังไม่มีแต้มทั้งคู่นะคะ ส่วนในกลุ่ม H ค่ะ เลเวอร์คูเซ่นนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ตามมาด้วยคาราบักอันดับที่สอง มี หก แต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียเลเวอร์คูเซ่นดีกว่า อันดับสามโม อันดับสี่ฮักเคนยังไม่มีแต้มทั้งคู่นะคะ จากนั้นไปดู ห้า อันดับดาวซัลโวยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ เจ้าเปโดรจากไบรตันยิงไป สาม ประตูนะคะ ในขณะที่ปีแอร์ เอเมริโกบาเมยองจากมาร์เซยยิงไป สอง ประตู ชาวีบาบิก้าจากอาริสลิมาซอนยิงไป สอง ประตู อันเดรียเบลอตติจากโรม่ายิงไป สอง ประตู และทางด้านของวิลเลียมโบวิงจากสโตมกราดยิงไป สอง ประตูค่ะทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ